เช้านี้ฉัน น้องมิว แล้วก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ก็พากันฟ้าวตื่นแต่ตี 5 คือเก่า น้องมิวก็สิมาล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็สิมาทาผลิตภัณฑ์น้ำตบของแบรนด์เอทเฮาคือเก่า แล้วก็สิมาขอบคุณรีวิวจึ้งๆ จากพี่พันอ่อนคือเก่า ครีมใช้ดีจริงๆ พี่ใช้มา 2 อาทิตย์หน้าดีขึ้นเยอะเลย จากหน้าติดสารมารู้สึกเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้หน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ บอกแล้วหน้าติดสารหรือว่าหน้าติดอีหยังมากกะซ่างค่ะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮาเอาอยู่ ขอบคุณรีวิวจึ้งๆ บ่ว่าสิเป็นรีวิวหรือว่ายอดสั่งซื้อตอนนี้ก็คือถล่มทลายหลั่งไหลแฮง แล้วลูกเพจหลายคนย้านหยังฮู้บ่ ย้านแบบว่าพวกฉันเซาผลิตแหม บ่ต้องย้านเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเฮาแบบว่าเอานำเข้ามาเป็น 10 ๆ ปีแล้ว จำชื่อนี้ไว้เด้อ สุพิชยา อัดศรี CEO ของแบรนด์เอทเฮานั่นเอง น้องอัด นางนำเข้าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทเข้ามาขายเป็น 10 ๆ ปีแล้วค่ะ บอกเลยว่าบ่มีทาง บ่มีทางเลิกผลิต บ่มีทางเซาขายแน่นอน ครีมดีๆ เกาหลี 100% แบบนี้ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทได้เลย ถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ เห็นเอื้อย เห็นพ่อ เห็นแม่ตื่นก็ฟ้าวตื่นมานำ จักสิตื่นมาหยัง สงสัยมาส่งพวกเฮา <laughs> ตื่นมาแล้วก็ลมณ์ดีอ้อแอ้อ้อแอ้ เห็นหมู่เว้ากันก็อ้อแอ้อ้อแอ้ เว้านำหมู่เด้หญิง แต่อยากหัว แต่อยากหัวโตตุนพวกเธอน่ะ แล้วก็มักตื่นมาเฮ็ดหน้าตลกแบบนี้แหม ฉันเห็นแล้วฉันน่ะอยากหัว <laughs> ตลกอีหลีเด้อสู แล้วเวลาประมาณ 6 โมง ทุกคนก็ได้เตรียมตัวขึ้นรถค่ะ แล้วเบิ่งบู๊ย ผู้บ่าวคือแต่งตัวหล่อแท้ อันเดี๋ยวๆ พาลูกไปโรงพยาบาลตามหมอนัดซื่อๆ จำเป็นหยังต้องแต่งตัวดีขนาดนี้ ก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แต่ว่าก่อนสิไปโรงพยาบาล เฮาก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนน้องมิวนั่นน่ะอยู่โรงเรียนซะก่อน เพราะว่าน้องมิวเอามาไว้ เอามาทำธุระ แล้วมื้อนี้ก็ลาครูเรียบร้อยแล้วเด้ เพราะว่าหยังติ เฮาก็สิพาน้องมิวไปหาหมอตามนัด แต่ว่าระหว่างเดินทางหญิงเอ้ย ฝนตกค่ะ ที่จริงก็ตกตั้งแต่มื้อเช้าแล้วล่ะ อยู่บ้านน่ะตกตั้งแต่ตี 5 แต่ว่าระหว่างทางไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไปขอนแก่นน่ะนะ มันก็ตกตลอดทางเลยแหม เอาฝนตกเดือนกุมภา เขาเอิ้นว่าฝนตกฮำดอกบักม่วงแม่นบ่ คันฉันจำบ่ผิดน่ะ ฉันได้ยินแบบว่าเขาเจ้าเว้ากันน่ะนะ ถ้าฝนตกยามนี้ก็คือฝนตกฮำดอกบักม่วง แต่ว่าดอกบักม่วงปีนี้เป็นหยังหลายแฮงแท้ แสดงว่ามันหนาวโดนแม่นบ่ พืชพันธุ์ต่างๆ ที่เตรียมตัวสิออกหน้าร้อนน่ะ อุ้ย มันเป็นตาดกบักคักเลยเด้ จากนั้นเฮาก็มาฮอดแล้วค่ะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ แต่ว่าหญิง ฉันสิเว้าความอุจุอาจาความล้มเหลวของฉันให้ฟัง พอแต่มาฮอดโรงพยาบาลศรีแม่นบ่ มีแต่ใบนัด แล้วก็มีแต่บัตรประชาชนโตจริง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาถามหยังฮู้บ่ เขาถามหาใบส่งโตค่ะ ปัญหาคือตอนที่มาผ่าเหล็กเอาออกกันน่ะ ฉันหลงหม่องไว้จักเอาไว้หม่องใด ก็เลยจำเป็นได้กลับไปโรงพยาบาลเขาสวนกวางใหม่ไปขอใบส่งโต ไปโรงพยาบาลเขาสวนกวางแล้วก็กลับมาศรีนครินทร์อีกรอบ โอ้ย <laughs> อุจุอาจาคักแน่ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะ พวกฉันออกมาแต่เช้า อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ทำเวลาได้ดี พอแต่ไปเอาใบส่งโตแล้วก็ฟ้าวกลับมาเอ็กซเรย์ แล้วก็พาน้องมิวพบคุณหมอชัชวาล ผลการเอ็กซเรย์มื้อนี้ก็คือกระดูกกำเป็นปกติแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้ 99.99% แต่ว่าคุณหมอก็ยังนัดอีกนะ นัดอะไรรู้ไหม นัดปิดคอร์สจบคอร์สในการรักษาค่ะ พุ้นละวันที่ 25 พุ้นน่ะ 25 สิงหาพุ้นน่ะ จังสินัดอีกรอบ 6 เดือนไปเลย เอา อันนี้บอกแล้วเด้อ จำเด้อ จำซอยกัน หลานพวกเธอน่ะ น้องมิวมีนัดอีกที่หนึ่งก็คือวันที่ 25 สิงหา แล้วก็เตือนฉันพร้อม ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ แล้วจำเป็นหยังข้อยต้องจำซอยเจ้านี่ยาย อุ้ย บ่ได้เด้ ครอบครัวเดียวกันแล้ว <laughs> พวกเธอก็ฮู้ว่าฉันเป็นคนเสลอเพอ เป็นคนอุจุอาจาคักแน่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ พอแต่ฉันเฮ็ดใบส่งโตเสียแม่นบ่ อุ้ย มันพอสิอยากด่าฉันคักฉันแน่ละล่ะหญิง แต่มันก็บ่กล้าด่า เพราะมื้อคืนมันมีความผิด ก็มันไปเตะตะกร้อกลับมาเดิกนั่นเด้ อ้าว ก็เลยหายกันค่ะ ทั่วๆ กันไป แต่ว่าเฮาก็ใช้เวลาในการหาคุณหมอบ่โดน ประมาณบ่ายโมงครึ่งนี่ล่ะ ก็พากันกลับ ก็พากันออกมา แต่ว่าก็มาแวะศูนย์อาหารซะก่อน เพราะว่าหยังติ ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะ ก็พากันกินข้าว แต่ว่ามื้อเช้าน่ะกินข้าวในรถเด้หญิง เพราะว่าหยังติ ก็ตั้งแต่กลับไปเอาใบส่งตัวอยู่โรงพยาบาลเขาสวนกวางนั่นแหละ จอดกินอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยเด้ ซัดเอาซัดเอา สามคนพ่อแม่ลูก ไก่โตหนึ่งน่ะหญิงเบิดเลย <laughs> หลังจากหาหมอแล้ว กินข้าวแล้ว ปั๊มนมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาอีหยังฮู้บ่ ไทวัสดุค่ะ ว้าย หญิงให้ตายเถอะ ฉันลงรถนะ ฉันเปิดประตูรถเขาน่ะ มันตำกับเหล็กที่กั้นอันนั้นน่ะ ดังปึ้งว่าหนึ่ง เขาฟ้าวลงมาหน้าหักว่าซั่น <laughs> เขาให้ฉันว่าซั่น น้องมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ชนแรงมากเลยนะ คุณพ่อจะด่าไหมเนี่ย ว่าซั่นว่า นางจ่มว่าซั่นให้ฉันน่ะหญิง บอกแล้ว คนรักรถเท่านั้นที่สิฮู้ดี ฉันก็เลยบอกว่า โอ้ย มันบ่เป็นฮอยดอก มันบ่ได้พอเป็นอีหยังย้อน มันบ่ได้ตำแฮงปานนั้น แล้วมันก็มีสีขาวๆติดๆอยู่นำเหล็กแม่นบ่ แต่ว่าบ่แม่นรถไอ้สีหมอกเด้หญิง มันน่าสิเป็นสีขาวๆของอีหยังก็บ่รู้ นางเห็นนางตกใจแหม นางคิดว่ารถนางถืก เนี่ย บอกแล้ว คนที่รักรถเท่านั้นแต่ถึงเข้าใจ <laughs> มื้อนี้มาไทวัสดุสิพากันมาซื้อหยังว่าติ ก็พากันมาหาซื้อหลอดไฟไปติดเฮือนค่ะ หลอดไฟอยู่เฮือนมันฮ้างนั่นล่ะ มันกะพริบ มันฮ้างหลอดหนึ่ง แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำซื้อไปประมาณสี่หลอด ว่าจั่งใดฮู้บ่ เดี๋ยวมันก็ต้องฮ้างอีกว่าซั่นว่า เฮาต้องซื้อไปสำรอง ต้องซื้อไปสแปร์ บู๊ย บักนี่คิดการไกลคัก <laughs> มาไทวัสดุมื้อนี้ก็อบอุ่นบักคัก ลูกเพจฉันเป็นพนักงานอยู่นี่บักหลายเลย ขอบคุณเด้อค่ะที่ทักทายกัน